มันทำไม่นอนไม่หลับ
ครับท่านผู้ชม แม่ศรีนวลวันนี้พามากินส้มตำกับยำเนี่ย ยำ
แต่
กับแก้ม <laughs> ฮ่า มี คุณลุงข้างบ้านมากินเป็นเพื่อนนี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคุณลุง
ให้ลูกไป
มาเที่ยวหาที่บ้าน
พระอาจารย์
ก็เลยมีการดิ้งนิดนิดหน่อย
เยอะ
<laughs> นี่นะครับมากินส้มตำ เป็นออเดิร์ฟแล้วก็ยำนี่ยำนี่สูตรนี่แม่ค้าทำอร่อยมากเลยนะท่านผู้ชมครับ
จ้อย
นี่คือ
ไม่สบายไป
แกงเลียง
ใจเย็นเฉียบ
ส้มตำมีผักก็นี่ครับ
ให้หนักวัด มาสึกกับพระอาจารย์
อร่อยท่านผู้ชม มา
จะสึกให้
ดูดิว่า
อาจารย์ท่านบอก
ฝีมือเขา บอกสุดยอดเนี่ยเรื่องยำเนี่ยยำอร่อยจริงมาลองเดี๋ยวลองกินดู
ที่ปฏิบัติ
จริงๆแล้วลองชิมส้มตำดูก่อนเนี่ยส้มตำ
มันออกไปมันเป็นแก๊งของมัน
เนี่ยคำใหญ่ๆเลย เนี่ยใส่ชาม
พ่อแม่ก็ไม่
คำใหญ่ๆ
ที่เอายา
เนี่ย บางทีใหญ่ไปก็ ล้นปากครับปากอีก <laughs> ต้องจัดระเบียบให้ดี เห็นไหม
เป็นนายก
อร่อยอร่อยนี่คนตำ
กินกับขนมจีนอร่อย
อร่อย คนตำส้มตำ นู่นคนทำยำ
ไม่อร่อยก็ทิ้งถังขยะก็จบ
วันนี้ อร่อยครับเดี๋ยวเราจะชิม ไปชิมยำดูบ้าง
พรุ่งนี้ไปหาหมอ ถ่ายภาพมาใหม่
ยำ มีกุ้งเลยนะกุ้ง ยำ
มอเตอร์ไซค์
ไม่รู้ยำอะไรไม่รู้ยำรวมมิตร เดี๋ยวกุ้งตัวใหญ่
ไม่ยำถวายพระ อยากถวาย ยำถวายพระ
นี่มีหอมหอมหอมใส่หอมด้วย หอมหัวใหญ่
อ่ะยีราฟ ยีราฟ
หอมนะ
หวงที่เป่งเอามาห้าฝักบุญอยู่นั่นแหละ อยากเอามาเป็นหมื่นเป็นแสน
นะ เสียงคนข้างบ้านครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกินยำ
เอาผักนี่ไม่กินนี่พ่อ
คนทำยำของเขาอร่อย ได้
ร้านแม่ยาวบอกเลย
โอเคอร่อยเลย <coughs> กลมกล่อมมาก ของเขาอร่อยจริง ต่อไปเดี๋ยว
ถ้าไม่แวะก๋วยเตี๋ยวพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวลวกขายดีวางแป๊บเดียวหมดเลย
แกงเลียงแกงเลียง
เกือบ
เดี๋ยวชิมแกงเลียงต่อไป
ขายดีลงผัดไทย
เดี๋ยว
ก็เนี่ยไข่ลูกอันเนี้ยเนี่ยเหลือเรามาอย่าง
เอาเดิมจักนิดนึง <laughs> เพื่อ เป็นสีสัน
เต้าหู้ทอด แล้วมันน่ากินนะคนเขาไม่กินมันเราก็ชอบนะ ลวกลวกแล้วโรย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 
เพื่อสีสันเพื่อสีสัน เนาะ
ใช่ไหม
ลองชิมแกงเลียงดู
เกลือ
นี่เห็ดเห็นไหม
ไม่เดาชอบ
เห็ด
มาทำไม่เดาต้องทำบ่อยๆเดี๋ยวหมด
ก็กินได้หมดไม่รู้เห็ดอะไร
เมื่อเช้าว่าจะกิน
ดูดิ
ช้าเขามาเอาเองนะ
รสชาติเป็นไง
ยังไม่ชิมเลยส้มตำ
แกงเลียงซื้อมาก็อร่อย อร่อย
อร่อยไหมตำน้ำใส่น้ำตาลให้ลุงต่างหาก
อันนี้แกงเลียงเราซื้อมานะเราไม่ทำเองแต่ว่า ส้มตำกับยำทำส้มตำคนนู้น ยำคนนี้ นี่เป็นคนทำ
คุณปากมาก
คนที่กินเนี่ยคือคนเนี้ย <laughs> กับคนนู้น <laughs>
ไม่ซื้อจะปาด
อร่อย ท่านผู้ชมนี่ให้ดู นี่ข้าวคือ เพื่อนบ้าน นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันมาหา ก็เลย
จะ เล่มนี้เนี่ยไม่มีเวลา
เอา ยำมาให้กิน
มีเวลาทำของ
แล้วก็ มาดิ้งนิดหน่อย
จบยัง
จบแล้ว
นะ เนี่ยแต่ว่ายำอร่อยจริง
ทำในครัวเขาฟังเสียงมันไม่ได้ดู
อ่ะอีกสักคำ นี่ครับดูดิเนี่ยดูดิ นี่หมูยอ
นางสารเกส
แล้วก็ใส่ เอากุ้งนี่กุ้ง
แม่มันแคล้วคลาดกับพ่อมันตลอด
กุ้ง
ใครพ่อมัน
หมู
นี่ไงผลนี่
ทุกคนเนี่ย นักร้องอ่ะ
อะไรอีกอะ
อ้วน
เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้นี่เต้าหู้เต้าหู้
อ้วน
เอาเต้าหู้
ก็นี่ไงมันก็อยู่ด้วยกันแล้วนี่
เต้าหู้คำใหญ่ๆเลย
มาเจอกันแล้วเหรอ
เจอกันแล้วมันอยู่ด้วยกันแล้วนะลุงเนาะ
แล้วก็เอา
ยัง
ยังไม่เจอกับแม่แม่ไม่รู้เจอกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นแม่
หอมผัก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 นี่
ฆ่ากันตลอด
พ่อ
ผักหอมทั้งหอมทั้ง
แล้วแม่มันใคร
พี่ยุ้ย
นะ
ไอ้ยุ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้นุ้ย
หอม มะเขือเทศ
นุ้ยก็
หอมแล้วก็มะเขือเทศ
เท่ากับเป็น
คำใหญ่ๆเลยโอ้โห
แม่พระเอกดิ
ยังไงจะหมดแล้วเนี่ย
เป็นแม่เลี้ยง
เป็นแม่เลี้ยง
เอาที
แม่
แม่เลี้ยง
ละคำทีละคำ
เลี้ยงแม่
ใช่ไหม
แม่เลี้ยง
บุญธรรม
เอาทีละคำเอาคำนี้เข้าไปก่อน
แม่เลี้ยงพระเอก แต่พระเอกพ่อมันไม่มีลูกติดใช่ไหม
พ่อเมียแม่มันตาย
พ่อมันลูกชาวลิตไง
ตามด้วยกุ้ง
หล่อนะ
ไอ้ บางคนยิ่งแก่ยิ่ง
ยำเขาเนี่ย
หน้าตาดีนะ
เขาใส่หมูกรอบเลยนะ กากหมูด้วยอร่อยเลย ลองทำกินดู ไม่รู้ว่าเขาปรุงยังไงนะสูตรผมก็ไม่รู้หนึ่งคนทำอยู่นู่นทางขวามือผมแต่ว่ามีกากหมูด้วยอร่อยรสชาติ สุดยอด คลิปนี้พากินเป็นออเดิร์ฟนี่คือ
น้าแกะกุ้งมาแหละต้องแกะ หาว
เนี่ย กับแก้ม
ยำแป๊บเดียวคั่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 ว
กับแก้มมีแค่นี้ เป็นออเดิร์ฟ
คั่ว
ก็
ทุกอย่างแล้วนะพริกก็เอาไปคั่วให้สุก
ต่อไว้เท่านี้
ไม่ดาวไม่ทำ
คลิปนี้ถ้า
ว่าเดี๋ยวกินแล้ว
ชอบก็กดไลค์ถ้าชอบก็กดติดตามให้ผมนะครับ นี่ครับ ยำ ไม่รู้ยำอะไรเขาเรียกยำอะไรกันไม่รู้ แต่ว่าอร่อยมีกากหมูด้วย
ลุงพุทธข้าวมา
สวัสดีครับ
ข้าวป่ะเนี่ย
มินิ